Drop หรือเปล่า drop หรือเปล่าใช่ไหมฟ้าสองม่วงหนึ่งแดงมามาแล้วครับมาแล้วครับคือเขาไม่รู้ไงว่าตัวผมอะทำของมาโหดเหี้ยมขนาดไหน สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวนักราบไรและวันนี้คุณอยู่ในเกม Wild Hunter ใครไม่ Hunter เรา Hunter มั่วเอาเลยตรงนี้เลยแบบสดๆร้อนๆนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมารู้จักกับเกม Wild Hunter นะครับซึ่งเป็นเกม mmo นะครับแฟนตาซีนะครับผมเน้นในด้านการฟาร์มทำ quest หาอุปกรณ์หาของพัฒนาตัวละครของเราให้เก่งซึ่งมีจุดเด่นเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบบอสนะครับที่ฟาร์มได้ไม่จำกัดหรือแม้แต่จะเป็นระบบการ์ดจิตนะครับและตอนนี้นะครับเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เจ็ดวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมดีๆที่แจกการ์ดจิตชั้นยอดที่ไม่ต้องเติมเงินสักบาทก็เป็น วี ไอ พี ได้นะครับผมและมากับกราฟิก สาม ดี นะครับผม ทรี ดี ภาพสวยสดงดงามซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะพาทุกๆคนมารู้จักกับ ห้า สิ่งนะครับที่ทุกคนควรรู้ก่อนจะเริ่มเล่นเกม Wild Hunter ครับผมอ่าอยากรู้กันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปลุยกันเลยครับ
The darkness is coming. Night King has been born. We used to walk in the light until greed grows endlessly. Lust becomes crazy. Gluttony gets drunk. Envy indulges. People get lost. Be arrogant and abandon the faith. The wrath comes for endless. Darkness has driven out the light. The soul is fragmented. You make us. You murder us. Evil is raising in the darkness. It's time to pay for your sin.
เอาละครับผมและระบบแรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับผมเรากดตรงนี้นะครับกดเข้ามาที่ระบบบอสนะครับผมซึ่งบอสในเกมนี้เนี่ยจุดเด่นของเขามากๆเลยเพราะเราจะได้ไอเทมดีๆจากที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นของ rare ของหายากเอามาอัพตัวละครของเรานะครับผจญภัยในโลกแฟนตาซีตรงนี้แหละสำคัญมากคือความสนุกของเกมที่เราจะได้ไปโม้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยวันนี้กู drop นู่นกู drop นี่กู drop นั่นนะครับแล้วได้เห็นพัฒนาการของตัวละครเราอย่างชัดเจน ซึ่งจุดเด่นของเกมนะครับเขาจะมีบอสที่เราสามารถที่จะ อีโว ได้นะครับ การที่เรา อีโว เนี่ยอาทิเช่นอันนี้ของผมเห็นไหมครับ มันจะมี drop อุปกรณ์นะครับผม drop อาวุธ แต่เมื่อเรา อีโว บอสแล้วเนี่ยบอสจะเก่งขึ้นนะครับจากบอสเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับจะกลายเป็น สองร้อยสิบห้า นะครับแล้วค่า cp ก็จะเพิ่มขึ้นก็คือท้าทายขึ้น แต่ในทางกลับกันนะครับตัวของบอสเองเนี่ยก็จะ drop item ที่สำคัญขึ้นแล้วก็น่าฆ่าขึ้นเยอะเลยนะครับผมอ่าก่อนที่เราจะไปลงบอสนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำแต่ละบอสก่อนว่ามีจุดเด่นอย่างไรนะครับผมอันนี้ Infinity Boss นะคือจะลงกับค่า stamina ของเรา ซึ่งแม่งเราลงได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับลงล่าบอสได้ไม่มีวันจบเลยนะครับก็คือถ้าดวงดีก็คือได้รับไป แล้วของก็เอาไปลงประมูลได้นะครับอันที่สองนะครับบอสช่วยสู้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นก็คือมันจะ drop ปีกด้วยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเราควรที่จะลงทุกอันที่มันเป็นกรอบสีทองนะครับไม่ควรขาดวันหนึ่งมันจะมีโควต้าอันนี้จะมีโควต้าสามครั้งเห็นไหมครับมันจะเขียนอยู่ว่าสามครั้ง ซึ่งเราควรจะลงตัวที่เป็นกรอบสีทองให้หมดทุกครั้งนะครับผมมันจะมีโอกาส drop ของเยอะมากแล้วก็ drop ปีกด้วยนะครับผมอันนี้น่าสนใจ ต่อมาเป็นบอสลับนะครับบอสลับเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะ drop ต่างหู drop พวกประดับ accessory ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่าจะมีประดับนะครับกับปีกนะก็คือตรงเนี้ยคือจุดเด่นของเขานะครับผมอ่าและสุดท้ายนะครับเป็นทุ่งหินผนึกตรงนี้เป็นอาวุธและประดับเลยนะครับเป็นอาวุธและประดับแต่ข้อสังเกตก็คือบอสจะเก่งยากและจะลงได้จำนวนน้อยนะครับจะลงได้แค่หนึ่งวันถ้าดวงดีก็คือเราก็คว้ามาเลยอ่ะโอเคมาเรารู้กันแล้วนะครับว่าประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับข้อหนึ่งนะครับไฮไลท์ของเกมนี้เลยก็คือ dungeon บอสนะครับมาเรา อีโว บอสก่อนนะครับผมมากด อีโว ยืนยันนี่โอ้โหบอสแม่งเปลี่ยนหน้าตาไปเลยนะครับผมอ่าไปปราบกันเลยนะครับผม let's go โอเคมาใครมันจะมาห้าวหาญกว่าช้างศึกของเรา บอสเลือดเก้าสิบเก้าหลอดแต่ตัวผมทำของมาโคตรเหี้ยมนี่แตกโอ้เมื่อกี้ drop ของแดงอะไรมาเยอะด้วยนะครับโอ้ไม่ทันดูด้วยครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปอีกรอบหนึ่งนะครับโฟกัสเฉพาะของแดงไปทันทีเอาละกระทืบมันให้กลายเป็นผุยผงเวลร้อยยี่สิบห้านี่แล้วเรามีการ์ดจิตด้วยเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องการ์ดจิตอีกครับมันแน่นอนตัวนี้ผมทำมาแบบนี่แตกแตกยี่สิบหลอดขยี้ล้านสองอ่ะ cp อ่ะโอ้นี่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 ทองม่วงทองโอ้ของแดงยังไม่ออกนะครับของแดงยังไม่ออกไม่เป็นไรล่าต่อนะครับ Infinity โอเคเราไปบอสร้อยสองครับอีกหนึ่งตัวมี cooldown บอสเกิดตัวละสิบนาทีนะครับไม่นานมากนะเดี๋ยวถ้าของแดง drop ก็คือปังเลยอะมา มาสามสิบสองหลอดสิบเจ็ดหลอดแตก โอ้โหยังครับมี drop คาถาทองอันเดียวนะครับ drop คาถาทองอันเดียวไม่เป็นไรนะครับเราไปอีกหนึ่งตัวจัดกันไปแบบรัวๆแมงมุมสี่ขาก็มาดิครับผมเออมาเหลือยี่สิบหลอดสิบเจ็ดหลอดเก้าหลอดแล้วของแดงจะ drop หรือเปล่า drop หรือเปล่า drop หรือเปล่าใช่ไหมฟ้าสองม่วงหนึ่งแดงมามาแล้วครับมาแล้วครับผมโอคาถาชะตาขั้นห้าเอาเรื่องโอ้โห คือมัน drop ไม่ได้ยากเลยนะคาถาชะตาขั้นห้าครับผมไหนมาดูซิโอ้โหนี่มาแล้วของแดงเอาเรื่องของแดงก็มานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปลงบอสลับอีกสักกันหนึ่งตัวนะครับขออนุญาตลงบอสทองดีกว่าบอสทองเออบอสทองบอสทองไปทันทีเออไม่ต้องเตือนมันบอกว่าค่า cp ต้องหนึ่งล้านเจ็ดคือเขาไม่รู้ไงว่าตัวผมอะทำของมาโหดเหี้ยมขนาดไหน ขอดูหน่อยเหอะ ขอดูหน่อยเถอะปีกมันจะ drop กับพี่หรือเปล่าอู้รัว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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงยี่สิบเจ็ดหลอดจะได้หรือเปล่าโดนโจมตีมาทีละข้อครึ่งเอาละครับผมตอนนี้บอลเหลือสิบเจ็ดหลอดแล้วโอ้โหแล้วโคตรถึกโอ้แล้วเหมือนมันจะมันจะโหดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยพอมันใกล้ตายเนี่ยเหลือสิบหลอดครับแปดหลอดเจ็ดหลอดโคตรโหดคือมันแนะนำล้านเจ็ดแต่ cp ผมล้านสองผมว่าเราต้องเกิดว่ะรอบนี้ขออนุญาตเกิดนิดนึงแล้วกันนะครับมาดิมาดิมาดิโอ้โอ้ว้าวว้าวปีก drop เฉยโอ้ก็คือจุดเด่นของมันก็คือมัน drop ปีกแล้วก็มัน drop อาวุธครับอาวุธแดงที่เราได้นะครับอันนี้คือเราได้ปีกเฉยเลยโอมาเลยใช้เลยละกัน ปีกแดงนะครับผมแล้วนี่เห็นไหมหน้าเป็นเหมือนม้าสองตัวนี่แหละโอ้ดวงผมมันจะดีอะไรขนาดนี้ปลดผนึกไปเลยละกันโอ้โหใส่เลยนี่ เย็ดเป็ดอย่างดูครับผมแจ่มแมวเอาละครับผมมาถึงหัวข้อที่สองแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเกมนี้นะครับเขามีในเรื่องการประมูลแล้วก็การผสมจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นะครับเราไปล่าบอสมาใช่ไหมดูปีกข้างหลังระยะเลยระยิบระยับจำของทองที่ผม drop ได้ไหมครับเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นของทองของแดงนะครับทุกอย่างมันจะมีคลาสอยู่ครับเราสามารถมาในโหมดผสมนะครับอุปกรณ์ตรงนี้นะครับเราจะสามารถเลือกเห็นไหมครับของทองที่ผมไปล่ารายวันมาเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกให้ตรงกับออฟที่เรายังไม่มีได้อ่าอาทิเช่นตอนเนี้ยเสื้อของผมแม่งยังเป็นคลาสสามอยู่เนี่ยอ่าผมอยากจะใส่เสื้อคลาสหกเมื่อกี้ผมไปล่าบอสคลาสหกมาอ่าผมมากดเลยปั๊บแล้วผมก็มาดูศีรษะอาวุธชุดอุปกรณ์จะมีเลยเกาะขาเกาะหัวเราต้องหามาให้ครบก่อนนะตามที่มันต้องการนะครับผมอ่าแล้วก็สุ่ม drop ก็พูดง่ายๆว่าเอาเศษที่ไม่ตรงสายนะครับมารวมเป็น up ขั้นเป็นเศษแดงที่ตรงสายโอเคอารมณ์แบบขั้นเจ็ดมันก็จะใช้นี่สี่ชิ้นขั้น หกก็จะใช้สามชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่าทีนี้นะครับเราก็มาไล่ทำให้ครบตัวของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่เราล่าบอสมาจะไม่เสียเปล่านะครับเราจะสามารถที่จะได้ของแพงเราไปประมูลแล้วถ้าได้ของแบบไม่แพงเราก็จะสามารถเอามาย่อยเพื่อใส่กับตัวละครของเราได้อ่าข้อต่อไปเรามาดูระบบประมูลกันเลยดีกว่าครับว่าน่าสนใจขนาดไหนเอาละครับผมแล้วเวลาเราได้ของแรๆมานะครับใน ไอ ดี มันจะบอกอย่างนี้เลยนะครับว่านี่ขายจำกัดเราสามารถเอาไปวางประมูลได้เลยนะครับเพื่อให้นะครับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้ามาซื้อมาขายแล้วเราจะได้แต้มไททันตัวนี้นะครับแต้มไททันนี้เราจะเอาไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราหรือเราจะเอาไปประมูลต่อก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เราเช่นกันนะครับเราจะมีบทผนึกก็คือผูกมัดใช้เองหรือไม่เราก็ไปวางขายนะครับอย่างเงี้ยผมก็กดไปวางขายนะครับในประมูลทีนี้การล่าบอสของเราก็จะรู้สึกท้าทายและสนุกนะครับผมนี่ก็เลยเป็นที่มาเวลาเราล่ามาของดีๆนะครับเกิดมัน drop มาเนี่ยเรานำไปขายเราก็ได้ของมาไปต่อยอดอีกนะครับเราก็จะได้ไปซื้อบางทีไม่ตรงสายเราก็ไปขายนะครับมันก็จะได้ซื้อของที่ตรงสายกับเรามานะครับเราจะได้เอาไปใช้นะครับผมโอเคครับผมหัวข้อที่สามนะครับผมเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเก็บเลเวลนะครับซึ่งการเก็บเลเวลเนี่ยเกมนี้นะครับอย่างที่บอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาว่างนะครับเหมาะทุกเพศทุกวัยนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเราเราจะมีการ auto farm ตลอดเวลานะครับต่อให้เกมปิดไปแล้วนะครับ bot ไปแล้วมันก็จะเลเวลต่อให้เราอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าคุณเข้ามาคุณไปล่าบอสลง arena อยากจะทำอะไรคุณทำเลเวลคุณก็จะอัพอยู่ตลอดเวลานะครับผมซึ่งถ้าคุณอยากจะเร่งเลเวลเนี่ยมีสองอย่างครับก็คือคุณทำ quest ตรงนี้นะครับจะมี quest หลักและ quest ย่อยให้กับท่านนะครับอันดับที่สองคือคุณมากดกิจวัตรนะครับจะมี quest รายวันทั้งหมดเข้าใจง่ายมากๆครับเราดูเลยนะครับตรงนี้เป็นค่า Active รายวันจะได้โบนัสข้างล่างเนาะแล้วถ้าเราต้องการที่จะเร่งเลเวล เอ็กซ์ พี ก็เรามาทำตรงนี้นะครับผมเราต้องการที่จะอัพลงอัพ rune แล้วก็ไปที่หอคอย rune นะครับหมายความว่าอะไรอันนี้เหมือนกับเรามาลงหอคอย dungeon ในหอคอยเนี่ยก็จะมีต่างๆนานาให้เราลงเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นหอคอย rune เราลงเนี่ยเราจะได้แต้ม rune นะครับเพื่อเอาไปอัพตัวละครอ่าตัวละครเราจะมี rune นะครับนี่เราก็จะสามารถที่อัพความสามารถเพิ่มความเก่งกาจและอัพเลเวลของเรานะครับให้ไปไวมากๆได้นะครับผมอ่านี่คือระบบเก็บเลเวลและวันไหนที่เราไม่ได้ลงนะครับเกิดติดประชุมอีเวนต์รายวันที่เราไม่ได้ทำไปเราก็สามารถจะกู้คืน อี เอ็กซ์ พี มาได้ตรงนี้นะครับไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับผมต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยดีนะครับเพราะว่าบางวันเราก็ไม่ว่างจริงๆนะครับมันก็ต้องมีแบบนี้กันบ้างเนาะเอาละครับผมหัวข้อที่สี่นะครับผมเป็นเรื่องของการ์ดจิตโอ้โห โหระบบนี้เป็นหนึ่งระบบที่ควรรู้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันทำให้เราแบบมีมิติในการเล่นเยอะมากนะครับดูตัวละครของเราดูล่างซ้ายเห็นไหมครับนี่ผมสามารถใช้การ์ดแปลงร่างเป็นเจ้าตัวปืนได้นะครับอยากรู้ไหมว่าทำยังไงนี่ครับเข้ามาในเป้นะครับผมกดคำว่าการ์ดจิตนี่คือการ์ดจิตของตัวละครนะครับผมเราเนี่ยจะได้รับการ์ดจิตต่างๆนานาหลากหลายการสุ่มเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งการ์ดจิตแต่ละตัวเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยแปลงร่างได้ในรูปลักษณ์ที่ต่างออกไปและความสามารถที่ต่างออกไปอาทิเช่นตัวนี้นะครับเขาบอกว่าค่า Attack เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ P Pen ก็คือค่าเจาะเกราะแล้วถ้าเรากดเนี่ยจะแปลงร่างเป็นตัวนี้โคตรเท่อันเนี้ยผมว่านะไฮไลท์เลยอ่ะเออนอกจากล่าบอสเนี่ยแล้วเรามาปั่นการ์ดจิตเนี่ยดูโคตรเท่นะครับตัวนี้แม่งเด่นไปทางการเจาะเกราะนะครับผมดูดาบเป็นไฟอ่ะจัดอันนี้ไปทางสายแท้งเลยนะครับเพราะมาทางเลือดอยากกดให้ดูทุกตัวเลยมีแต่ตัวเท่ๆอ่ะคือตัวเท่ๆเยอะมากครับตัวเท่ๆเยอะมากหูดูตัวนี้ดิเอาละครับผมวิธีการใส่นะครับเราจะสังเกตได้ว่ามีอาวุธถุงมือหมวกเกราะพวกนี้สามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมดนะครับ adapt ได้เลยว่าเราจะเล่นไปทางสายไหนต้องการหนักไปทาง status อะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูแต่อาวุธเนี่ยมันจะทำให้เราใส่แล้วเราแปลงร่างได้ด้วยนะครับแปลงร่างเป็นร่างนั้นได้ด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนนะครับปลดออกไปเลยแล้วเราจะเปลี่ยนร่างนะครับผมเป็นไอตัวนี้เลยนะครับฝังเข้าไปหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้ตัวดาบไฟร่างแท้งเออตัวนี้อีกหนึ่งตัวฝังเข้าไปโบ๊ะแล้วก็เอามาเป็นดาบคู่แล้วกันนะครับผมไป stat ไปทาง critical และ attack นะครับขออนุญาตฝังลงไปเลยแล้วกันเรามีสามร่างในการเปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโคตรเท่มา ดูร่างแรกนี่โหตัวดาบไฟแม่งฟันเป็นหมู่ด้วยครับแล้วอย่างถึกฟันทีละลายอ่ะตัวใหญ่มากครับฟาร์มอย่างไวนี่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 ฟันย้ำด้วยตอนนี้เป็นท่าของเราแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้หลายร่างนะครับแล้วแล้วเราสามารถที่ up stat ไปได้ในทิศทางที่เราต้องการอ่ามาตัวที่สองดาบคู่ เช็ดเป็ดเป็นการแบบ ฟันหมู่ด้วยอ่ะแล้วโยนดาบออกไปแบบสองฝั่งอ่ะสุดยอดจริงๆนี่คือแฟนตาซีสามมิตินะครับเป็นภาพแฟนตาซีสามมิติคือถ้าเล่นในมือถือนี่คือจะสวยแบบไม่มีที่ติอ่ะเข้าใจปะนะครับผมโอเคเราได้มายังไงนะครับเราสามารถสุ่มได้ก็คือเราลง dungeon แดนลับใช่ไหมครับมันก็จะมีเศษชิ้นส่วนอย่างเงี้ยครับให้เรานะครับเอามาสุ่มได้ตัวไหนก็วัดดวงกันไปเรื่อยๆโอ้ยตัวใหญ่อันนี้เป็นแท้งครับแต่ดูมันมันโคตรคลั่งอ่ะแม่งอาลาวาสสุดๆไปเลยดู อาลาวาสแบบสุดๆไหลไร้ขีดจำกัดนะครับผมเราก็สามารถที่จะหาได้นะครับเราสามารถลงได้เรื่อยๆเลยนะครับชั้นยิ่งสูงนะครับของรางวัลก็จะยิ่งดีตรงนี้นะครับก็มีโอกาสเปิดเจอการ์ดหายากได้เยอะนะครับผมเอาละครับหัวข้อที่ห้านะครับมาสรุปข้อดีของเกม Wild Hunter กันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมแนว mmo มากๆเลย เพราะเราจะได้เห็นตัวละครของเราเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางที่แจ่มแมวเรื่อยๆนะครับจะได้เห็นแบบอ๋อเมื่อกี้ผม drop ปีกอะ่ะมันก็เป็น moment หนึ่งของผมนะครับผมเออได้ของประมูลมาขายนะครับผมอัพตัวละครไปเรื่อยๆนะครับได้เห็นการแบบพัฒนาของตัวละครเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วแนว mmo เนี่ยไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับผมและข้อดีข้อต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเนี่ยก็เล่นได้สบายมากวัยทำงานวัยเรียนนะครับผมก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าใช้เวลาในการเล่นน้อยนะครับไม่เติมเงินก็เก่งได้นะครับผมเพราะว่า วี ไอ พี หาได้จากในเกมเลยนะครับและสำหรับสาวก mmo นะครับผมพลาดไม่ได้เลยไม่ต้องรีรอช้านะครับอย่าลืมจอยมาเล่นกับผมนะครับผมและลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยอ่าและยังมี key code นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับกดตั้งค่านะครับแลกแพ็กเกจล่างขวาเรามากรอกตรงนี้ครับผมเป็น ดับเบิลยู เอช ห้า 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 นะครับห้าสามตัวนี่นะครับผมกดตกลงแล้วก็กดรับได้เลยนี่รับแพ็กเกจสำเร็จง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากจะ Copy ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผมและยังมีโค้ดพิเศษมากมายใน Bilibili ใน Bilibili นะครับคุณสามารถได้รับชมอนิเมะใหม่ล่าสุดเนื้อหา ยู จี ซี ที่หลากหลายซีซั่นใหม่ดาบพิฆาตอสูรมหาเวทผนึกมารและอนิเมะใหม่ล่าสุดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เรื่องสามารถรับชมได้ที่นี่ Bilibili แล้วตอนนี้แล้วมาเจอกันใน Wild Hunter นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ